โดยเฉพาะตาถี่ๆอย่างเงี้ย เพราะไอ้ตาถี่ๆเนี่ยมันอั้นอยู่ตรงนี้อาหารเพียบนะสะสมนี่เนี่ย ยังไงก็ปลอดภัย ถึงราก ไปถึงแล้ว อ่ะสวัสดีครับ ก็คุยกันเรื่องต้นพร้อมปลูกไปแล้ว ช่วงนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องกิ่งตอนบ้าง กิ่งตอนเพราะช่วงนี้ก็มีเยอะออกมาเยอะกิ่งตอนกำลังนิยมเหมือนกัน สำหรับมือใหม่เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะต่ำ เมื่อเทียบกับต้นพร้อมปลูกนะครับ ทีนี้ มีอะไรน่าห่วง กิ่งตอนเนี่ยถ้าเป็นกิ่งตอนทั่วๆไป แก่ๆมันก็ไม่น่าห่วง เพราะว่ามันก็อนุบาลง่ายอยู่ฤดูนี้นะครับเพราะมันเป็น ฤดูที่อากาศค่อนข้างแห้งความชื้นน้อยมันก็ปลอดภัย แต่ถ้า เป็นกิ่งตอนที่มันอ่อนๆเนี่ย โอกาสรอดก็ยาก นะครับและยิ่งบางคนเนี่ย ไม่เข้าใจคนซื้อ มือใหม่เนี่ยก็ให้เขาเอาใบไว้คือเสียดายใบเสียดายลูก พอเก็บลูกเก็บใบไปด้วยพอส่งไปถึงก็เหี่ยวนะครับเป็นเรื่องปกติเลย บางคนเข้าใจก็ไม่เป็นไรบางคนไม่เข้าใจก็ไปโวยวายคนขายว่า ตอนที่ให้ดูอ่ะทำไมมันสวยสดแต่พอมาถึงทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้จะรอดไหม จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่หรอกนะครับ การตัดกิ่งตอนเนี่ยพอตัดปุ๊บ ไอ้รากที่อยู่ในตุ้มน่ะมันไม่สามารถจะเลี้ยงทั้งต้นได้หรอกมันก็เหี่ยวเป็นธรรมดา ดังนั้นเวลาคนขายเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเอากิ่งเอาลูกออก อย่างผมเนี่ยผมก็เอากิ่งเอาลูกออกเหลือบ้างนิดหน่อยนะครับให้พอดูว่าหน้าตาลูกเป็นไงใบเป็นไงแค่นั้นเองไม่กี่ใบหรอก แต่ว่าถ้ามีบางคนขอมานะเอาไว้ทั้งหมดเลยเงี้ยผมก็ส่งไปให้เขาทั้งหมดนั่นแหละจำเป็นเขาขอ แต่ว่าก็จะหุ้มถุงพลาสติกไป แต่หุ้มถุงพลาสติกไปมันก็ไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็ ป้องกันได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง จะอยู่หรือจะรอดมันก็อยู่ที่คนเอาไปอนุบาลนั่นแหละ ถ้าอนุบาลไม่เป็นก็เสร็จเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ากิ่งมันค่อนข้างอ่อนอาหารที่สะสมในกิ่งมันมีน้อย ที่ว่าเนี่ย แต่ถ้าเป็นกิ่งแก่ๆเนี่ยตาทีๆโดยเฉพาะตาทีๆปูนๆเนี่ยนะครับ ถึงเอาไป แกะตุ้มมารากหลุดหมด รากน้อยพูดง่ายคือประเภทรากน้อยนิดแล้วแกะออกมาตุ้มออกมาในรากหลุดมาแล้ว ก็ยังรอด เพราะอะไร นึกถึงกิ่งชำสิกิ่งแก่ๆถ้าเราไปชำมันก็รอดง่ายกว่ากิ่งอ่อนใช่ไหมทีนี้ไอ้ต้นตุ้มตอนเนี่ยมันมีตุ้มมันมีรากเคยออกมาแล้ว ถึงรากมันจะขาดไปหมดแล้วมันก็ยังเหลือตออยู่ เมื่อเราเอาไปอนุบาล โอกาสรอดมันก็เกินห้าสิบอยู่แล้วนี่ฤดูนี้รอดง่าย เพราะฉะนั้น มีจะเห็นว่ามีหลายคนที่เขาสนใจ จะรับประเภทรากน้อยๆและไอ้ประเภทนี้ราคาถูกด้วย อย่างผมก็เหมาเลยนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะเหมาไว้รากช่วงไหนที่ ว่างผมก็จะมาเลี้ยงเองหมดอะพวกรากน้อยๆเนี่ย แต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่ค่อยว่างก็จะเหมาไปก็จะมีคนมาจ้องเหมาอยู่แล้วเพราะว่า มันรอดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเขาไปเลี้ยงกำไรอยู่แล้ว เพราะราคาถูก พอเลี้ยงมาสักสามเดือนสี่เดือนก็ ราคาขึ้นอีกสี่ห้าเท่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้กิ่งตอนแบบไหน ที่เมื่อมองคือนกครับนกกระจุกมาแล้วจะมากินมะเดื่อสุกผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิ่งแบบไหน ที่บอกว่ามันไม่ไหวกับกิ่งแบบไหนที่มันปลูกง่าย ไอ้คำว่าไม่ไหวเนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าๆหลายท่านเขาทำได้ก็โอเคครับอันนั้น นี่เรามาแนะนำมือใหม่ลดความเสี่ยงไปดูกัน อ่ะไปดูกันกิ่งแบบไหนที่ผมว่าอันตราย เนี่ยเห็นกิ่งนี้ไหม อันนี้เป็นบาวตุรกีนะครับเห็นยอดไหมสวยมากเลยใบสวยเห็นไหม สิ่งนี้ซีก ตะวันตกนะของบ้านตอนนั้นแดดยังมาไม่ถึงแดดจะมาช่วงบ่าย อันนี้ยังเช้าอยู่ก็ไม่มาก็ไม่เป็นไร เห็นไหมเนี่ยตุ้มลูกมาแล้วนะครับอย่างกิ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราตอนตรงนี้ เนี่ยตอนที่มันเริ่มเป็นสีเนี่ย มันก็จะออกลูกเต็มเลยแล้วก็ออกรากง่ายมากคนเขาก็นิยมกัน นิยมตอนเพราะรากจะออกเร็วแล้วก็สวยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเอาไปเลี้ยง เว้นแต่ว่าผู้ชำนาญเขาอาจจะเอาใบออกหมดแล้วไปอบมีกรรมวิธีเขามันก็รอดได้ แต่ถ้ามือใหม่เนี่ยไม่แนะนำเลยไอ้กิ่งประเภทเนี้ยเนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งบางคนนี่หนักเลยเห็นเขียวล้วนๆ เนี่ยอย่างกิ่งแบบเนี้ยให้ดูอ่านี่นี่ ว่าอิสราเอลกิ่งนี้มันแตกขึ้นมาเนี่ย เห็นบางคนเห็นงามๆเงี้ยเอาวืดเลยเห็นไหมก็ตอนตรงนี้เลยตอนที่เขียวๆเนี่ย เห็นปะเนี่ยเห็นไหม นี่เขียวๆนี่เลย แล้วนู่นก็สูงยาวเป็นฟุตนะครับ สามสี่สิบเซนก็ตอนตรงเนี้ย มันก็ออกรากครับ มันออกอยู่แล้วเพราะมันอยู่กับต้นกิ่งอ่อนๆออกรากง่ายแต่ว่าพอไปอนุบาลโอกาสรอดมันจะน้อย หรือบางทีก็ไม่รอด นะครับแต่ถ้าตอนปลูกเองก็ไม่ว่าเขาหรอกแต่ถ้าเอามาจำหน่ายนะก็ จะโทษเขาก็ไม่ได้อะเขาก็อยากขายเขานะ ก็อยู่ที่เราแล้วครับไอ้คนซื้อน่ะ ก็พิจารณาดูถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะเสียตังค์เองเพราะเห็นมีหลายคนรับไปแล้วบ่นมันไม่ขึ้น มันไม่รอดนะครับ แต่ถ้าเป็นมือเก่าๆเขาก็ไม่มีปัญหาอย่างผมก็เคยตอนนะผมตอนนี้แต่ผมไม่ได้ตัดเลยผมเอาแก้วมาใส่หุ้มอีกรอบนึง เลี้ยงอีกชั้นหนึ่งพอรากแข็งแรงในแก้วโตก็ตัด มันก็เลี้ยงต่อได้อันนั้นคือตอน air layer นะก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นตุ้มเนี่ยเราต้องส่งทางไกลเนี่ยไม่แนะนำให้รับนะครับ ผ่านเลย ไปรอกินแก่ๆ อย่างน้อยๆก็ เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แล้วก็ยังมีโอกาสมากขึ้นนะครับแต่ให้ดีที่สุดคือกิ่งแก่เลย แก่อย่างนี้เลยเนี่ย เห็นไหมนี่ผมอนุบาลไว้อันนี้พวกกิ่งไม่สวยนะครับไม่ใช่กิ่งสวยคือรากไม่สวย เนี่ยพวกรากขี้เลทั้งหลายแหล่ผมเอาอนุบาลใส่กระถางไว้เนี่ยเห็นไหม ใส่กระถางตั้งเอาไม้เสียบเอาน้ำเสียบไว้เนี่ย ก็แตกออกมาเองนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากเนี่ยตั้งเสียบเต็มหมด เหมือนกันทางโน้นก็เหมือนกัน เห็นไหม คือถ้า กิ่งมันดีอ่ะ กิ่งสมบูรณ์หมายถึงว่ากิ่งแก่เพียงพอนะครับ รากจะน้อยจะมากไม่ใช่ปัญหา บางคนไปกังวลต้องการรากเยอะๆก็จริงอยู่ว่ารากเยอะก็มีโอกาสมาก แต่ว่าถ้ากิ่งมันอ่อน โอกาสนั้นก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้ากิ่งแก่รากน้อย มันก็ยังรอดเพราะที่ผมเอามาไว้เนี่ยที่อยู่เนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกิ่งที่รากขี้เหร่ทั้งนั้นแหละ เพราะรากดีๆผมก็ปล่อยไปผม เพราะบางคนก็ไม่เข้าใจ อาจจะไปทำตายผมก็เก็บไว้ดีกว่า เสียดายนะครับปล่อยไปตายเปล่าๆ ก็เก็บไว้ก็ มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแหละ เพิ่มไว้เพิ่มไว้นะเพราะว่า จะปล่อยไปก็ ต้องเหมาเหมาแหละก็มีคนรับอยู่แหละแต่ว่าเสียดายมัน เพราะว่าตอนมาแล้ว แล้วราคามันก็ ปล่อยไปก็ราคาไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่ารากมันไม่สวยก็เราก็ไม่อยากที่จะ ไปเอาเปรียบคนซื้อเขา แต่ถ้าปล่อยก็ต้องบอกกันชัดเจนนะว่ารากไม่สวย เอาไปเสี่ยงเอาไม่มีเคมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีคนรับอยู่ครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงไว้ได้ประมาณสัก สองเดือนแล้วมั้ง เอามาตั้งไว้เนี่ยนะครับด้านตะวันออกอ้อด้านตะวันตก ก็มีอยู่ นะครับทีนี้ น่าจะเข้าใจนะครับเข้าใจพูดกันง่ายๆเลยว่า ถ้ากิ่งเขียวอย่างนี้นะครับเขียวอย่างนี้ถ้าก็ตอนมารากสวยขนาดไหนก็เลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงนะครับ เลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงไปก่อน แล้วจะเอากิ่งแบบไหนมาถามอีกกิ่งแบบไหนจะเอากิ่งแบบไหนครับก็กิ่งแก่ๆพูดง่ายๆแก่ๆมันมีสีน้ำตาลเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แก่มาคืบแล้วที่เหลือก็เขียว เพราะว่าอันนี้มันแตกเร็ว มันก็พุ่งเร็วมันก็เลยเขียวไปนู่นยาวนะครับ แต่ว่าถือว่า แก่แล้วมีน้ำตาล อันนี้เพิ่งจะตอน ไม่แน่ใจว่ารากออกยังก็ไม่ได้เปิดดู แต่ว่าก็โออยู่นะกะว่าอีกสักอาทิตย์น่าจะได้เรื่องแล้ว อิรักกี้ออกรากง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จำไว้ว่ากิ่งตอน ขอให้เป็นกิ่งสีน้ำตาล นะครับน้ำตาลยิ่งแก่ได้ยิ่งดีน้ำตาลแบบ เขาเรียกอะไรน้ำตาลอย่างนี้หรือแก่อย่างนี้เลยก็ยิ่งดีเนี่ยน้ำตาลแบบขาวๆอย่างนี้เลย ก็ยิ่งดีนะครับปลอดภัยแน่นอน โดยเฉพาะตาถี่ๆอย่างเงี้ย เพราะไอ้ตาถี่ๆเนี่ยมันอั้นอยู่ตรงนี้อาหารเพียบนะสะสมนี่เนี่ย ยังไงก็ปลอดภัย ถึงราก ไปถึงแล้วแกะตุ้มรากจะหลุดแต่ว่ากิ่งมันแก่ มันก็ทำให้รากออกได้อีกยังไงก็รอด นะครับ อันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้ว ผมตอนไปรอบแล้วเนี่ยกิ่งต้นมันใหญ่ก็เลยตอนออกไป นี่ เดี๋ยวว่าจะตอนนี้กิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นกิ่งแก่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันสูงเกิน แต่เลี้ยงก็ไม่มีที่จะเลี้ยง ก็เลยว่าเดี๋ยวตอนออกไปตอนกิ่งนี้ออกเนี่ย เสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันแตกพุ่มสวยแล้วก็ปล่อยได้ ทางสิบนิ้ว ก็คงคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ลองพิจารณากันดูแล้วกันครับ เพื่อเป็นการประหยัด งบประมาณในกระเป๋าของท่าน พิจารณาลดความเสี่ยง ตามที่ผมแนะนำไปนี่แหละ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็แล้วแต่นะครับก็ พิจารณาดูเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ นี่ลักกี้ ลากมายัง โอ้ยัง